อันนี้เสียงนกเขาหารังไข่นะครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม อ่ากระจาบตัวนี้นะครับ ซึ่งผมเนี่ยเฝ้าสังเกตมันมานานเลยนะครับผม จนมันได้คู่นะครับ ตอนนี้เมียก็ฟักไข่อยู่ข้างๆนะครับ แล้วก็มาไอ้ตัวเนี้ยมันมาสร้างรังใหม่อีกนะครับ <laughs> มองผมนะ <laughs> รังในลักษณะนี้นะท่านผู้ชม การขึ้นรังนะครับ มันจะต้องขึ้นแบบนี้ก่อนนะครับ พอตัวเมียเลือกแล้วนะครับ มันก็จะทำถุงวางไข่ ทั้งช่องฝั่งนู้นนะฮะ ตอนที่นกอยู่นะครับ อ่า ทำเป็นถุงวางไข่นะครับ แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นหลอดรวงนะครับ เดี๋ยวเราดูกันว่าถ้าตัวเมียเลือกรังนี้นะครับ มันก็จะเป็นแบบที่ผมผมว่ามานะครับผม แต่ถ้าเกิดตัวเมียไม่เลือกมันจะทิ้ง หรือไม่ก็กัดทิ้ง แบบรังโน้นนะครับ เนี่ยครับรังนี้ครับท่านผู้ชม ตัวเมียไม่เลือก ตัวผู้ทิ้งเลย แล้วไม่ใช่รังนอนนะครับ เพราะว่าบ้านเนี่ยบ้านผมอยู่ติดๆเลยนะครับ กลางคืนผมก็เอาไฟฉายเนี่ยมาส่องดูนะครับ ไม่มีการนอนนะครับ เป็นรังทำเพื่อหาคู่ ถ้าตัวเมียไม่พอใจตัวผู้ต่อให้ทำใหญ่เป็นคฤหาสน์ขนาดไหนนะครับ มันทิ้งนะครับ มันทิ้งเพื่อมาสร้างรังใหม่ เพื่อให้ตัวเมียเนี่ยพอใจและถูกใจ ถึงจะได้คู่วางไข่นะครับ อันนี้จากที่ผมเฝ้าดูเลยนะ จากที่เราเฝ้าดูเนี่ย ดูมันทุกวันทุกวันเนี่ยนะครับ อันนี้มันทิ้งเลยนะครับผม นอกจากมากัดทิ้งอีกทีนึงแล้วก็เอากิ่งเก่า เหมือนรังข้างล่างที่ผมจะให้ดูนะ นี่ครับทำรุ่นเดียวกันนะครับ เริ่มกัดกระจัดกระจายแล้วไหมทิ้งนะครับ แล้วก็รังฝั่งขวาจออีกรังหนึ่ง อันนั้นโดนกัดทิ้งไปแล้ว แต่ก็สร้างรังใหม่นะครับ สร้างรังใหม่ทดแทนนะครับผม เพื่อหาคู่อีกเหมือนกัน แต่ถ้าตัวเมียไม่ไม่ถูกใจเนี่ย มันก็ทิ้งอีกเหมือนกันนะครับผม รังพวกนี้ทิ้งหมดเลย คือตัวเมียไม่เลือกนะครับ อย่างที่มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งบอกว่าคนเฒ่าคนแก่เล่ามาแบบนั้นนะจริงเลยครับผม รังนอนนะครับ มันจะทำแค่เพิงข้างบนคุมฟ้าคุมฝนแล้วก็เป็นเปนอน ผมเคยถ่ายลงไปหลายหนนะครับ รังเปนอนของตัวผู้นะ ในคลิปที่ห้อยเป็นร้อยๆรังนั่นก็มี สังเกตดูนะครับ ไอ้คลิปที่ผมไปถ่ายมาแล้วมีคนไปสอย อันนั้นก็มีรังนอนอยู่ประมาณ สองสาม รังนะครับ ลองดูนะครับผม มันเป็นรังเปนอนมันจะอีกแบบหนึ่งนะครับ แบบนี้ก็คือรังหาคู่ ถ้าไม่ได้คู่มันก็จะทิ้ง แต่ถ้าได้คู่มันจะทำต่อเป็นรวงยาวนะครับผม และนี่ก็คือรังเมื่อกี้ที่ผมบรรยายเมื่อกี้นะครับ สรุปแล้วเป็นรังเลือกคู่นะครับ ตัวเมียพอใจรังนี้นะครับผม ตัวผู้ก็เริ่มเริ่มขยับขยายนะครับ ขยับขยายถุงเพื่อวางไข่ข้างล่าง ตรงหัวตัวผู้เห็นไหมฮะบินออกไปแล้วนะครับผม ส่วนตัวเมียจะมาตกแต่งภายในนะครับท่านผู้ชมนะครับ ตรงไหนไม่ดีก็จะกัดทิ้งบ้างอะไรบ้าง พอตัวผู้เห็นตัวผู้ก็หมั่นไส้อะไรประมาณนี้ก็บินตีบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สรุปอันนี้เป็นคลิปอีกวันหนึ่งนะครับ จากคลิปที่ผมเล่าเมื่อกี้มันก็ อีกวันหนึ่งนะครับ พอมาวันรุ่งขึ้นนะครับผมตัวเมียก็ได้มาเนี่ยนะครับผมมาเกาะตกแต่งภายในเลือกรังนี้นะครับ แล้วก็น่าน่าดีใจมากเลยก็คือว่ากระจาบตัวผู้พาแห่กันมาเต็มเลยนะครับ มาทำเต็มต้นตะขบที่ผมถ่ายอยู่รังเดียวนั่นแหละนะครับ เพิ่มขึ้นอีกประมาณหกหรือเจ็ดรังนะครับผม แล้วก็ต้นขี้เหล็กลางๆข้างหลังนู้นนะฮะ มาอีกสี่ห้ารังครับผม รวมทั้งรังเก่าที่เจ้าตัวนี้ทิ้งมาที่ว่าไม่ ไม่เอาแล้วนะครับผม มีกระจาบตัวอื่นมาซ่อมเข้าไปอีกนะครับ คือหาหญ้าเขียวเนี่ยไปหุ้มอีกนะครับผม เดี๋ยวเราก็ติดตามคลิปกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับ สรุปแล้วรังที่ผมบอกข้างต้นนะครับ ตัวเมียเลือกเพื่อที่จะ หาคู่นะครับ แล้วก็วางไข่กับกระจาบตัวนี้นะครับผม สวัสดีครับ